ด้านของกลุ่มกำนันผู้ใหญ่บ้านและหน่วยงานร่วมกันจัดกิจกรรมคลายเครียดให้กับเด็กๆในศูนย์พักพิงชั่วคราวช่วยคลายความกังวลสร้างความสุขสนานเติมรอยยิ้มแม้สถานการณ์ยังคงตึงเครียดค่ะ กิจกรรมเก้าอี้ดนตรีเป็นอีกหนึ่งกิจกรรมที่หน่วยงานในสังกัดกระทรวงเกษตรและสหกรณ์จังหวัดสระแก้วได้ร่วมกับกลุ่มกำนันผู้ใหญ่บ้านผู้นำชุมชนจัดกิจกรรมให้กับเด็กๆที่พักภายในศูนย์พักพิงชั่วคราวให้ได้ทำกิจกรรมที่สนุกสนานคลายความกังวลหลังจากต้องอพยพออกจากบ้านเรือนแล้ว สามถึงสี่ วันต้องหยุดโรงเรียนไม่ได้พบเจอเพื่อนซึ่งกิจกรรมนี้ทำให้เด็กๆสนุกสนานและมีรอยยิ้มมากขึ้นเนื่องจากหน่วยงานได้เตรียมของขวัญของรางวัลเล็กๆน้อยๆมาให้กับเด็กๆที่ร่วมสนุกด้วยค่ะเมื่อเด็กๆสนุกก็ทำให้ผู้ใหญ่ได้ยิ้มหัวเราะและมีความสุขมากขึ้นด้านของนายอนุสรณ์เฉาเกียรติกำนันตำบลเขาสามสิบอำเภอเขาฉกรรจ์จังหวัดสระแก้วบอกนะคะว่าชาวบ้านที่อยู่ในความดูแลภายในศูนย์พักพิงชั่วคราวแห่งนี้ตอนนี้มีจำนวน สองร้อยเจ็ดสิบสาม คนเป็นชาวบ้านที่เดินทางมาจากพื้นที่ตาพระยาและโคกสูงอพยพออกจากบ้านมาตั้งแต่วันที่ เก้า ธันวาคมหลังจากเกิดสถานการณ์ความไม่สงบเกิดขึ้นส่วนที่ศูนย์พักพิงมีการดูแลความปลอดภัยตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเป็นความร่วมมือกันระหว่างกำนันผู้ใหญ่บ้านท้องถิ่นท้องที่ภายใต้การกำหนดกติการ่วมกันค่ะทั้งนี้ในส่วนของกิจกรรมเก้าอี้ดนตรีเกิดขึ้นเพราะคำนึงถึงเรื่องสุขภาวะทางจิตใจเนื่องจากมองว่าเด็กเคยได้เล่นเคยได้สนุกสนานเมื่อต้องย้ายมาอยู่ในศูนย์พักพิงชั่วคราวอาจจะเกิดความเครียดความเหงาจึงได้ร่วมกันจัดกิจกรรมนี้ขึ้นเพื่อให้เด็กได้ทำกิจกรรมที่สนุกสดใสตามวัยค่ะ
เราเรา
มากินข้าวนะครับมากินข้าวครับเวลาเรียกใช้แล้วรีบทาน
ทุกหน่วยงานราชการนะครับไม่ว่าจะเป็นท้องที่ท้องถิ่นกำนันผู้ใหญ่บ้าน
นะพี่น้องนะ
จะช่วยกันทั้งหมดเลยนะครับในการที่เข้ามาพื้นที่ดูแลกันตลอดยี่สิบสี่ชั่วโมงส่วนมาก
อ่ะ กฎกติกากฎกติกาเหมือนเดิมนะครับ เศษอาหาร
ที่นี่เด็กจะเยอะมากนะครับ
ใส่ถังไว้นะครับอย่าสาดนะครับอย่าสาด
เราก็จัดกิจกรรมคืนความสุขให้เขา มีหลายๆหน่วยงานนะครับไม่ว่าจะของเกษตรราชกรเมื่อเช้าก็
นะ รักษา ความสะอาดกันนะครับช่วยกันรักษาความสะอาดกัน
เอาเรื่องของการระบายสีอะไรมา
เพราะเราต้องอยู่ที่นี่ไม่รู้ว่าอีกกี่วันนะเพราะว่าสถานการณ์
และพวกเรานะครับ เราก็ช่วยกันนะครับเอาให้เด็กๆได้
ทำไมเพราะว่าสงครามนะครับ
แสดงออกไม่ว่าจะเป็นการเล่นเก้าอี้ดนตรี
ยังเอาแน่เอานอนไม่ได้นะครับ
ไม่ว่าจะเป็นการ แสดงความสามารถให้เด็กๆเขาคลายเครียดกัน
ก็ขอความร่วมมือ นะครับร่วมมือ
เราก็มีความสุขครับเพราะ
มาเลยนะครับ
เราดูแลด้วยใจกันอยู่แล้ว
พ่อแม่พี่น้อง นะครับประทานอาหาร
ส่วนเรื่องความปลอดภัยเรื่องของสุขภาพก็มีทีมงานคุณหมอมาดูแล
ร่วมกัน
ยี่สิบสี่ ชั่วโมงกันพร้อมด้วยทีมงานอสม.